เวรกรรมครับเป็นเวรกรรมของประเทศเรา อาจจะต้องมาเสียดินแดนกันตอนรัฐบาลทักษิณเนี่ยแหละครับนะตอนนี้ กองทัพก็พยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะรักษาอธิปไตยของเราไว้ นะครับนะสมัยหน้าจะเลือกพรรคไหนก็คิดให้ดี นะครับว่าจะเอาคนแบบนี้มาเป็นนายกหรือเปล่า นะตอนนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมือง โดยเฉพาะประเด็นวิพากษ์ทะเลาะกับนักข่าว ทั้งที่นักข่าวทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง แทนประชาชนอยากจะถามว่าเขมรบุกเข้ามา200 เมตรจะทำยังไงแทนที่จะตอบคำถามกลับมายอกย้อนหัวเราะเยาะนักข่าว นะไร้ซึ่ง ความรู้ความสามารถไร้ซึ่ง สติปัญญาในการแก้ปัญหาของประเทศไร้ซึ่งความรับผิดชอบไร้ซึ่งวุฒิภาวะ ตอนนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ทั้งประเทศก็คงสมัยหน้าคงจะไม่มีใครเลือกพรรคเพื่อไทย เอาคนแบบนี้มาบริหารประเทศได้ไงเขาถามว่าเขมรบุกมา200 เมตรแล้ว ถามว่าไปหน้างานหรือยังเขารู้กันทั้งประเทศครับ นักข่าวเนี่ยมีความรู้ดีกว่านายกในวันๆผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่หรือมัวแต่เลี้ยงลูกอยู่ นะถ้าตัวเองคิดว่า ไร้ความรู้ความสามารถไร้ประสบการณ์เนี่ยไม่ควรมาเป็นนายกนะ ลาออกไปเอาคนในพรรคเพื่อไทยหลายๆคนที่เก่งๆก็เยอะแยะมากมาย นะครับ เขมรบุกไทย200 เมตรบอกให้ไปดูหน้างานนายกยังไม่เคยไปเลย นะครับ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับว่าเราดูแล้วเราไม่ไหวก็ลาออกไปดีกว่าความรู้ความสามารถไม่มี ความรับผิดชอบก็ไม่มียังมานั่งทะเลาะกับนักข่าวไปสวนเขาพูดไปหัวเราะไปอยากทำอะไรก็ได้ คิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูหรือไงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะพี่น้องประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันหนัก นะครับ นะครับนักข่าวคนนั้นก็ถือว่า นะเป็นคนที่กล้าอย่าไปกลัวครับ คนแบบนี้มันควรเป็นนายกไหมล่ะมันมีความรู้ความสามารถอะไรความรับผิดชอบ เนี่ยไม่นะไปนั่งทะเลาะกันนักข่าวพูดไปหัวเราะไปคิกคักคิกคักไอ้คนที่ยืนข้างๆแก่ๆเฒ่าๆก็ไม่กล้าไปตักเตือนเพราะอะไรเขาเป็น คุณหนูของนายใหญ่ เนี่ยจะมาเสียดินแดนกันในช่วงนี้เลยนะครับ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทหารไทยนะครับพร้อมรบ นะครับอย่าไปยอมไอ้พวกเขมรต่างๆนะก็อยากให้ปิดพรมแดนครับปิดไปเลย นะ นะสร้างอำนาจต่อรองมันจะได้ไม่ฮึกเหิม นะเครื่องบินก็ซื้อมาตอนนี้แหละครับ นะไม่ต้องกลัวครับ นะครับประเทศชาติดินแดนเราในคนรักชาติมีเยอะแยะคนไทยนะตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยครับ ตำแหน่งนายกไม่ใช่ตำแหน่งฝึกงานทดลองงาน วันนี้พี่เดหล่อขอบคุณมากครับ นานๆจะมีคนชมเรา ก็เข้ามากันนะครับวันนี้ตื่นเช้าก็ต้องไปทำมาหากิน ผมเนี่ย62แล้วก็ต้องทำมาหากินตื่นแต่เช้าทำมาหากินต้องหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เราจะไปหวังลูกหวังหลานอะไรมาเลี้ยงเรายากครับ ก็ฝากไปยังผู้สูงอายุ มีเงินมีทองเก็บไว้อย่ายกให้ใครนะครับเก็บไว้ นะครับเราเจ็บเราป่วยไม่มีใครมาดูแลหรอกมีแต่ตัวเรานี่แหละ นะทรัพย์สินเงินทองก็เก็บไว้ไม่ต้องช่วยลูกช่วยหลานครับ ไม่ต้องให้ใครยืมไม่ต้องไปลงทุนอะไรแล้วครับเก็บไว้ตอนนี้ลงทุนหาแล้วก็เจ๊งหมด นะครับ นะครับก็ฝากนะครับก็คือเรื่องเช้าๆขึ้นมาก็สบายๆกันนะครับ นะครับวันนี้พี่เดย์ก็มาแต่เช้านะครับพบกันนะฮะแสดงความคิดเห็นกันนะครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ <coughs> คดีวัดไร่ขิง ตำรวจขยายผล เงินสกปรก พบเส้นเงินโยงอีกกว่า10วัดเอ้าชิบหายแล้วสิ10วัดเลยเหรอ มีเงินสกปรกอะไรต่างๆในรายงานจากโหนกระแสนะฮะ สอบทิดแย้มเพิ่ม นะครับใครผิดใครถูกก็รอศาลตัดสินแต่ก็ นะเรามาเล่าสู่กันฟังในแค่กฎหมายถ้าเส้นเงินไปถึงใครคนนั้นก็ต้องโดนเรียกสอบชี้แจงไม่ได้ จากพยานก็จะกลายเป็นผู้ต้องหา นะครับคดีทิดแย้มเนี่ยก็ทำให้คนเสื่อมศรัทธาในศาสนาเสื่อมศรัทธาในวัดเยอะ นะครับพระโทรศัพท์มาคุยยังบอกเลยโยมเดชาตั้งแต่มีเรื่องวัดไร่ขิงนี่คนไม่อยากเข้าวัดเลยไม่อยากทำบุญไม่อยากตักบาตรไม่อยากอะไรเพราะอะไรเราไม่รู้ว่าไอ้คนที่เรากำลังตักบาตรนี่ไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือเป็นพระ นะครับนะหรือโจรในคราบพระหรือพระในคราบโจรอะไรต่างๆสมัยนี้ก็เอาผ้าเหลืองมาห่มก็มาบิณฑบาต นะนักเทศนักอะไรต่างๆนี่ก็เยอะแยะ นะพี่น้องประชาชนก็เลือกเอาพระที่มันมีคุณธรรมศีลธรรมไอ้พระมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ ไม่ต้องไปดูแลไปหรอกไม่ต้องไปอะไรต่างๆไอ้วัดใหญ่วัดโตไม่ต้อง ไปวัดเล็กๆนะ นะครับวัดที่จนๆก็ นะครับนะครับเอาแบบนั้นดีกว่าคนมีศีลมีธรรม เดี๋ยวนี้ดูไม่ออกไม่รู้ว่าพระหรือโจร นะครับไม่จำเป็นต้องไปวัดใหญ่หรือวัดเล็กๆครับไอ้วัดประเภทแบบเดินเข้ามานี่ตู้บริจาคเป็นร้อยๆนะครับ นะอย่างกรณีวัดไร่ขิงเนี่ยตู้บริจาคมันเยอะเห็นก็บอกเก็บหมดแล้ว ทำไปทำมาไอ้เงินบริจาคก็ไม่ได้เข้าวัดไปเข้าที่ไหนก็ไม่รู้ นะฮะนะก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนก็ต้องปรับตัวกันนะเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะเคาะนะครับเคาะกระจกเคาะอะไรต่างๆนะฮะเพื่อเปิดการมองเห็นอะไรต่างๆก็ว่าไปสวัสดีนะครับทุกท่านครับ นะครับนี่ก็คือเรื่องวัดไร่ขิงนะใครผิดใครถูกก็ไปว่ากันไปนะ เศรษฐกิจไทยเหมือนรถสามล้อนะครับ นะครับคนที่พูดนี่ใครครับ เสียบุญยสิทธิ์โชควัฒนาเจ้าของเครือสถาพัฒน์ เตรียมวางมือทางด้านธุรกิจภายในปีนี้พร้อมสะท้อนภาพเศรษฐกิจ ว่าลำบากกว่าปีที่แล้ว คือปีนี้ลำบากกว่าปีที่แล้วอันนี้คนพูดนี่คือเจ้าของเครือสหพัฒน์ นะไม่ต้องมาเชื่อพี่เดนะครับ พี่เดก็เอาเรื่องเอาราวที่มันมีประโยชน์ก็มาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้เชื่อรัฐบาลก็ไม่เป็นไรรัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะ คุณหนูอุงอิงก็ไม่มีอะไรเศรษฐกิจดีส่งออกดีนักท่องเที่ยวดีทุกอย่างดีหมดซอฟต์พาวเวอร์จ้า อยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจ้า นะอยู่ยังไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีแล้วครับบ้านเป็นไงครับโดนยึดไปแล้วรถโดนยึดไปแล้วสร้อยโดนยึดไปแล้วครับไม่เหลืออะไรครับ นะครับแผงคงแผงค้าโดนยึดไปแล้วครับประเทศเรากำลังจะโดนยึดครับเขมรบุกเข้ามา200 เมตรแล้ว นักข่าวถามว่ายังไงไปดูหน้างานหรือยังคะ อ๋อเขาไม่พาไปดูเหรอคะ เป็นอะไรไหมคะ <laughs> นะครับคนอย่างนี้มาเป็นผู้นำประเทศได้ยังไงวะ เจ้าของเครือสหพัฒน์บอกว่าลำบากกว่าปีที่แล้วเศรษฐกิจและยิ่งกว่าช่วงโควิดโอ้โหลำบากมากครับ นะครับช่วงโควิดก็ลำบากและช่วงนี้ลำบากมากเพราะ เรามีรัฐบาลที่ ขาดสติปัญญาขาดความรู้ความสามารถและที่สำคัญ นะขาดเรื่องมารยาทกาลเทศะ ไม่รู้อะไรควรทำควรพูดพูดไปหัวเราะไปคิกคักคิกคักนะ นะครับ นะลำบากยิ่งกว่าโควิด เปรียบเศรษฐกิจไทยเหมือนรถสามล้อถดถอยและถูกกดดันจากภายในและภายนอก โดยชี้ว่าไทยควรเป็นกลางในสงครามการค้าไม่เอียงซ้ายหรือขวา นะครับนี่ครับก็คือพูดง่ายลำบากครับ นะนี่เอาคำพูดของทางสหพัฒน์มา พี่น้องจะได้รู้นะครับนี่เจ้าของสหพัฒน์นะไม่ใช่ผมพูดเองบางคนบอกเอ้ยพี่เดย์แม่งรู้ไปทุกเรื่องไม่ใช่แล้วผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่ผมเอาเรื่องของผู้รู้ นะที่เขารู้ในเรื่องนั้นมาเล่าให้ฟัง ฟังแล้วเป็นไงไปฟังรายการ ทีวีรายการอะไรต่างๆไปฟังพวกนายก อุ๊งอิ๊ง นะนอมินีทักษิณพูดเศรษฐกิจดีการท่องเที่ยวดีอัตราการส่งออกดี โอ้โห รัฐบาลนี้อยากให้มันพูดความจริงบ้างจริงไหมครับพี่น้องครับอยากให้เขาพูดความจริงบ้างถ้าพูดความจริงบ้างประชาชนจะได้เตรียมตัว แต่ถ้าบอกว่าทุกอย่างดีหมดไปไงโอ้โห เดี๋ยวจะแจกแล้วแจกแล้ววันๆไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีอะไร ทักษิณเคยบอกว่ารัฐบาลไหนที่แม่งแจกแต่เงินกับพวกปัญญาอ่อนแต่สุดท้ายก็รัฐบาลของใครลูกสาวตัวเองแจกแต่เงิน มันคิดอะไรไม่ได้ก็จะแจกเงินอย่างเดียว นะครับ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจนะ นี่ขนาดใครเนี่ย นะครับเขาชื่ออะไรเนี่ยเอสุภชัยวงการบันเทิง เอสุภชัยก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของอ้ำพัชราภา นะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเจอวิกฤตบรรทัดทองซบเซาหนัก หลังเพิ่งเปิดธุรกิจร้านอาหารได้ไม่เท่าไหร่ ก็พูดง่าย เตรียมตัวเจ๊งอ่ะพูดง่าย ผมได้ข่าวมา350 ล้านจะเจ๊งหมดรัฐบาลไปเหลียวไปแลไหม ทำอะไรได้บ้างนะครับนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับ วันๆผมเห็นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวตามแฟชั่นใส่เสื้อผ้าราคาแพงพูดไปหัวเราะไปนักข่าวถามก็ถามกลับแทนที่จะตอบคำถามกลับมาถามกลับ ถามกลับ นักข่าว นะครับประชาชนเขาอยากรู้นักข่าวก็คือปากคือเสียง ของประชาชนคือกระบอกเสียง นะดันมาถามกับเยาะเย้ยถากถางว่าเป็นไรไหมคะเขาไม่พาไปดูหน้างาน นะครับ นี่แหละครับนี่ขนาดคนดังๆอย่างเอสุภชัยนะครับยังบอกเลยเครียดเปิดร้านอาหารพิษเศรษฐกิจดูแนวโน้มจะเจ๊งหมดนะครับบรรทัดทองครับ มันไม่มีคนเที่ยวจีนก็ไม่มีไทยก็ไม่มีเพราะอะไรเงินไม่มี คนไม่มีอำนาจซื้อตอนนี้ลำบากรัฐบาลต้องคิดดูว่าจะทำยังไง สินค้าจีนแม่งก็เต็มบ้านเต็มเมืองราคาก็ถูก นะสินค้าจีนเต็มคนจีนก็เต็มคนพม่าก็เต็มคนเขมรก็เต็มคนลาวคนอะไรต่างเต็มประเทศคนไทยแทบจะ ไม่มีงานทำ รัฐบาลทำอะไร นะครับ นะฮะนี่ก็ดูภาพจากคุณสรยุทธ์บอกนะครับเนี่ยฮะดูภาพยุทโธปกรณ์นะครับเครื่องบินปืนทหารพร้อม นะอินทรีไม่เคยหลับกองบิน21อุบลตรวจความพร้อมเต็มพิกัด พร้อมรบ ประเทศเรามันต้องแบบนี้ไม่ใช่อ่อนแอเลยสันติวิธีสันติวิธี นะเองนั่งท่องอยู่นั่น เขาบุกมา200 เมตรสันติวิธีค่ะ เป็นอะไรไหมคะสันติวิธี นะครับ นะสันติวิธีอย่างเดียวไม่พอแล้วครับหลักการเจรจาต่อรองนะฮะผมเองเป็นอาจารย์สอนวิชาการเจรจาต่อรองหลักของการเจรจาต่อรองมันต้องสร้างอำนาจการต่อรอง สร้างอำนาจการต่อรองอะไรคือต้องมีทักษะในการแก้ปัญหา นะไม่ใช่ไม่มีความรู้ไม่ภาษีภาษามีปากก็พูดไปหัวเราะไปอย่างนี้ไม่สามารถสร้างทักษะ การสร้างทักษะการต่อรองก็คือการสร้างอำนาจเช่น มันข่มขู่เราจะบุกเราใส่ร้ายเราเราก็ต้องสั่งปิดด่าน นะเชิญคนเขมรกลับประเทศให้หมด สั่งปิดด่านไม่ต้องค้าต้องขายกันกดดันทางเศรษฐกิจมัน หลังจากนั้นมันจะได้หยุดข่มขู่ก้าวร้าว นะทุกวันนี้มันก็ขู่จะพาไปศาลโลกจะพาไปศาลโลกนะ เดี๋ยวเตรียมพร้อมบุกแล้วนะ นะประเทศไทยลุกลานมันใส่ร้ายเรา นะครับใส่ร้ายประเทศเรา หาว่าเราบินโดรนไปประเทศมันบ้างทั้งๆที่พยานหลักฐานมีไม่มี คือปล่อยให้มันนั่งด่าประเทศเราทุกวันทุกวันได้ไง นายกแพทองธารนะทั้งคุณเองพ่อคุณเองก็สนิทกับฮุนเซนแต่คุณกลับ ไม่ได้อาศัยความคุ้นเคยช่วยเหลือประเทศชาติเลยและยังมีหน้ามาบอกโอ้ยสนิทกันครอบครัวเราอ้าวสนิทกันแล้วเองทำไมปล่อยให้ฮุนเซน ทำร้ายประเทศไทยอุ๊งอิ๊ง นะครับแสดงว่าบางคนเขาก็สงสัยว่ามีนักการเมืองไทยมีนักการเมืองของเขมร สมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าแบบที่นักข่าวผู้หญิงถามอะ มีนักการเมืองไทยกับนักการเมืองของเขมรเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า ปล่อยให้เขมรกระทืบไทยบุกรุกประเทศไทยซ้ำเติมลดทอนศักดิ์ศรีประเทศไทยจริงไหมครับพี่น้องครับ นะ มันต้องก้าวร้าว มึงขู่กูทุกวันทุกวันทุกวันจะบุกประเทศกูจะยิงจะอะไรต่างๆกูไม่ยอมพร้อมรบ นะกล่าวหาใส่ร้ายประเทศเราทุกวัน แต่ตระกูลชินวัตรเป็นไงนิ่งเฉยครับ แล้วก็ยังมีหน้ามาพูดว่าเราสนิทกันครอบครัวเราเป็นเพื่อนกันเอาเองเป็นเพื่อนกันเองไม่มีโทรศัพท์เองทำไมไม่โทรไปถามฮุนเซนว่าเองทำไมทำกับประเทศเราแบบนี้ไหนบอกเพื่อนสนิทกัน คนก็เลยสงสัยว่ามีการสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า นักข่าวก็เลยถามนายกอิงว่ามีการสมรู้ร่วมคิดกันไหมทำไมปล่อยให้เขมรทำลายประเทศไทยทำลายเกียรติยศทำลายศักดิ์ศรีพี่น้องครับ นะ โอ้โหกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงกูสงสารประเทศไทยที่เรามีนายกแบบนี้ แย่ นะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเนี่ยมันยังไงมันมีการสมรู้ร่วมคิดกันไหมบางคนก็บอกว่าเฮ้ย มันจะยึดแผ่นดินเรามันจะยึดเกาะกูดบ้างที่นั่นที่นี่บ้างมันมีน้ำมันมีแก๊สมันอะไรยังไงเราก็ไม่รู้หรอกว่าประเทศเราจะมาเสียดินแดนในยุครัฐบาลชินวัตรหรือเปล่า นะครับ นะครับ เรื่องต่อไปผู้ต้องหาชาวจีนกระโดดหน้าต่างหนีผู้หมวดโดดตามพลาดท่า <laughs> โอ้มันมีข่าวอะไรแปลกๆนะครับเนี่ย ผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีตั้งกรรมการสอบกรณีปล่อยให้ผู้ต้องหาชาวจีนกระโดดหน้าต่างชั้น2หนีจากโรงพักสภ.เมืองพัทยาขณะที่ผู้หมวดรีบกระโดดตามแต่พลาดท่าหลังไปกระแทกเก้าอี้อย่างจัง ก็ฝากนะครับตำรวจนะครับอย่าไปเที่ยวโง่กว่าผู้ต้องหาจีนนะต้องระมัดระวังหน่อย นะเป็นผู้ต้องหาแล้วก็แบบไงกระโดดหนีไปได้ไงวะ มันก็ต้องมีมาตรการในการควบคุมหน่อย นะครับเนี่ยนะก็กลายเป็นประมาทเลินเล่อนะยังโชคดีที่จับมาได้นะ ถ้าจับไม่ได้ก็ตำรวจคนนี้ก็โดน157ออกจากราชการแล้ว นะครับนะเดี๋ยวนี้โจรมันสารพัดนะโจรไทยโจรจีนโจรต่างด้าวเดี๋ยวนี้โจรมันเต็มไปหมดในประเทศเราเต็มไปด้วยโจร ผมเดินทางไปศาลเนี่ยที่จอดรถแทบจะไม่มีแล้วเพราะอะไร คดีมันเยอะ